สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพบ อี พี ที่สองนะคะ กับการ reaction นางงามนะคะ เป็น อี พี ที่สองแล้ว อี พี แรกก็เป็นการ reaction ของเอ่อ Miss Grand ค่ะ เป็นการแนะนำตัวนะคะ แล้วก็ลง YouTube ไปก็จะมีน้องๆมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าอยากให้พี่อ่ะเอ่อเพจนางงามมิตรภาพนะคะทำเอ่อ reaction ของปี สองพันยี่สิบ บ้าง ซึ่งเราก็คิดว่าแล้วว่าเราจะทำ reaction อะไรค่ะ เพราะว่าคงหนีไม่พ้นปี สองพันยี่สิบ แน่ที่แบบ Miss Universe ที่แบบโด่งดังมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเอ่อ อแมนด้า Miss Universe Thailand นะคะ ก็เราก็จะมา reaction ของ อแมนด้า กันค่ะว่าการประกวดของเขาเป็นยังไงกันค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
From the Seminole Hard Rock Hotel and Casino in Hollywood, Florida, it's the sixty-ninth Miss Universe Preliminary Competition.
อแมนด้าคือแบบสวยมากเลยค่ะ คือแบบเป็นกระแสที่แบบที่ดีนะคะ แต่แบบไม่เข้ารอบได้ไงอ่ะ งงมาก
Here are the Miss Universe contestants. Thailand.
มาแล้วค่ะกับชุด
Did I hear Thailand?
สีชมพูกันค่ะ
In college, Amanda majored in economics and business management and graduated on the dean's list.
นี่เป็นรอบชุดว่ายน้ำนะคะ คือสวย มากอ่ะงงได้ไงไม่เข้ารอบท็อปห้าได้ไงอ่ะ
This twenty-seven-year-old has been scuba diving since she was fourteen and recently co-founded her own
สวยค่ะ
business.
สวย เดินเข้าไปเลยค่ะเชิดค่ะ
Thailand.
สวยค่ะ
Let's welcome that group of contestants back onto stage.
สวย มากเลยอ่ะ
First up, Portugal,
โปรโตริโกนี่ก็คือแบบสวยมากเลยนะ
Let's go, Puerto Rico!
เหมือนอแมนด้าเลยอ่ะ
Romania.
แต่ไม่เข้ารอบ
Russia!
We have Singapore,
Give it up for Singapore!
Slovak Republic,
Let's go, South Africa!
Spain,
Thailand!
Ukraine,
Let's go, Uruguay!
ไทยแลนด์ค่ะ
U S A,
Venezuela!
and Vietnam. Sadly, that brings us to the end of tonight's swimsuit competition.
Coming next, we have
ชุดนี้คือแบบ
Thailand.
ปังมากเลยอ่ะ
twenty-seven-year-old Amanda is an advocate for mental health education.
ดูสิ สวยมาก
She wants to leave her mark on the world and recently started the Have You Listened campaign
สวย ค่ะหมุนค่ะ หมุนไปเลยค่ะ
to promote listening to and understanding others in your community.
ไม่เข้ารอบได้ไง
Give it up for Thailand.
ค่ะ ฆ่าคนตายเลยค่ะ ฆ่าไปเลยค่ะ สุดๆจ้า
And now let's welcome back the last group on, of contestants back on stage, starting with Portugal.
Puerto Rico.
It's Romania.
Welcome, Russia.
Give it up for Singapore.
We have Slovak Republic
Let's go South Africa.
and Spain.
Thailand.
Hi there, Ukraine.
You're up, Uruguay.
สวยมากคือเด่นกว่าเพื่อนเลยอ่ะดูสิ
We have U S A
Venezuela.
and Vietnam.
จบท้ายด้วยเวียดนามค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ reaction ของ อแมนด้า Miss Universe สองพันยี่สิบ ก็คือปังมากคือสวยมากแต่ปีนี้ อแมนด้า ไม่เข้ารอบ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีปีต่อไปที่เรายังเชียร์รุ่นต่อไปอยู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้เอ่อ Miss Universe ต่อไปนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่แบบดูมาตลอด ดูมาตลอดก็เป็นกำลังใจให้ค่ะกับแล้วก็จบการ reaction ไปแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามเพจเอ่อมิตรเพจมิตรภาพนางงามนะคะ แล้วก็ TikTok แล้วก็ Twitter ค่ะ แล้วก็ YouTube นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะเพจนางงามมิตรภาพค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะไม่พลาดสาระดีๆจากเราเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย